สีเริ่มสวยแล้วนะครับนี่นะฮะ ใช้ไฟกลาง ซ้ำไปนิดนึงนะฮะช่วงท้ายนะครับ สูตรน้ำตาลเคี่ยวสูตรนี้นะครับต่อยอดเมนูอีกหลายๆเมนูเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นน้ำยำปลาร้าหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ รับรองว่าหอมอร่อยนัวแน่นอนนะครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับสำหรับ EP นี้เชฟชาติก็จะมาทำ สูตรน้ำตาลเคี่ยวให้ชมกันนะครับ ซึ่งจะใช้สำหรับ ทำน้ำยำหรือว่าจะเป็น น้ำจิ้มต่างๆนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากนะครับส่วนผสมก็ไม่เยอะนะฮะนี่นะครับ ก็จะมี น้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่านะครับ น้ำมะขามเปียกสูตรนี้เดี๋ยวเชฟชาติมาทำให้ชมนะครับอันนี้เชฟชาติทำเองนะฮะแล้วก็จะเป็นน้ำปลาแนะนำไม่ใช่เป็นน้ำปลาแท้นะครับแล้วก็จะเป็นเกลือนี่นะส่วนผสมแค่นี้นะครับ ทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยลงตัวแน่นอนครับเดี๋ยวเราไป รับชมวิธีการทำครับไปครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับใช้เป็นไฟเบานะครับในการเคี่ยวน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวของเราก่อนนะครับหรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ ใช้ไฟเบาเคี่ยวไปนะครับให้น้ำตาลเราละลาย ให้เป็นแบบเหมือนคาราเมลก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชม เราจะเอาสีของ น้ำตาลเคี่ยวเรานะฮะให้แบบสีสวยนิดนึงนะครับ พอเราเคี่ยวน้ำตาลของเรามานะฮะ ให้สีเข้มนิดนึงนะครับให้สีแบบเหมือนคาราเมลอย่างนี้นะครับ ข้อดีนะครับของการเคี่ยวน้ำตาลให้แบบสีเข้มอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ หนึ่งเลยนะครับสีน้ำตาลเราจะแบบสีน้ำตาลเคี่ยวเราจะสวยนะครับ สองเลยนะครับกลิ่นน้ำตาลเคี่ยวจะหอมมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาลงเป็นส่วนผสมที่เหลือนะครับน้ำเปล่าครับลงไปครับ น้ำมะขามเปียกครับลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ เกลือครับ เคี่ยวซ้ำเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ แล้วเราค่อยมาใช้เป็นไฟกลางเคี่ยวซ้ำตอนท้ายนิดนึงนะครับ นี่นะฮะค่อยๆเคี่ยวไปนะครับ สีเริ่มสวยแล้วนะครับนี่นะฮะ ใช้ไฟกลาง ซ้ำไปนิดนึงนะฮะช่วงท้ายนะครับ สูตรน้ำตาลเคี่ยวสูตรนี้นะครับต่อยอดเมนูอีกหลายๆเมนูเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นน้ำยำปลาร้าหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ รับรองว่าหอมอร่อยนัวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเทให้ชมหน้าตานิดนึงฮะ น้ำตาลเคี่ยวนะครับพอเย็นลงนะครับเดี๋ยวเขาจะมีความหนืดความเหนียวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะไปทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วเพื่อทำทานกับไก่ทอด จิ้มแจ่วนะครับก็ฝากลองเอาไปทานดูสำหรับสูตรนี้นะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ